อ้าวนี่ก็มาอีกรอบหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่า Kingdom Hearts เนี่ยผมเอาไว้อัพเวลาYouTube ว่างๆแล้วกันนะฮะ เพราะงั้น วันนี้ผมจะมา กระทืบ ไซอะไรวะ ไซแอคเหรอไซ สักตัวนะฮะเขาถือกระบองกับกระบองเหรอวะ <laughs> นี่เรียกว่าคาถาเลย ครั้งนี้ เราจะไม่ข้าม cutscene ก็ได้ เริ่มมาก็ต้องกระทืบเขาก่อน เขาจะยืนนิ่งๆให้เราฟาด เอ้ยกัน โอเค พอเกตซ้ายบนเขาเต็มนะเขาจะทำการบ้านะครับ เดี๋ยวหาจังหวะก่อน อุ้ยอ้าวไม่ใช่นี่ ผิดผิดผิดนั่นแหละ กระทืบทืบ ไม่ให้ชาร์จหรอก ไม่ให้ชาร์จหรอกกาดทีนึง แย่แล้ว อุ้ย เอ้ยตายตายตายแย่แย่แย่ ตอนนี้เราต้องหนีไปก่อนจนกว่าเขาจะหายบ้านะฮะ กาดก่อนแล้วก็ตีหัวให้หายบ้า เสียบ แล้วเขาก็จะจากเราไป ก็ได้การ์ดอัพมาอันหนึ่งไปเอาไว้เพิ่ม defense รอบนี้แถมแล้วกันฮะ เอาตัวอะไรดีเนี่ย นางมาลุกแมวแมวแมว Axel ก็ได้ฮะ ถือซะว่าเป็นคลิปแถมนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะอัดอะไรดี ก็เลยมาอัด Kingdom Hearts นี่แหละ เอาไว้ลงแก้เบื่อ <laughs> ไม่มีอะไรทำจริงๆ ถึงผมจะปิดเทอมแล้วก็จริง แต่ว่า <laughs> เรียนพิเศษอะนะ ยังหาเวลามานั่งเล่นเกมได้นะ เฮ้ย กำเบย ฮิวก่อน ปึ๊บ เออ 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 เราก็ต้องดับไฟที่พื้นก่อนนะฮะ ถ้าเกิดมีไฟที่พื้น HP เราจะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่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  Got it memorize เอาอีกแล้ว เฮ้ย เออ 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 กินยาก่อน ฟรูต ตอนนี้ค่า Attack ผมอยู่ที่ราวๆ84 85 มั้งฮะ ก็ความแรงก็ประมาณนี้แหละ บวกกับเลเวล 99 แล้ว มันก็ หานะ จบเร็ว แต่ไม่แน่ผมอาจจะเผลอตายก็ได้ เราตะกี้พูดอีนางมาลุกไว้ งั้นลองหน่อยละกัน จริงๆอยากจะเอาเข้าคอมแล้วไปถ่ายใช้โปรแกรมแฟบนะเนี่ย แต่ เอาเข้ายังไง ทำไม่เป็นนะฮะ ตอนนี้ก็เล่นผ่าน Play 2 แล้วก็อัดถ่ายทางทีวีนี่แหละ เอ้ย โอ้ยกดผิดกำเบย เอ้ย เออ อันนี้เราก็ได้เวลาอัดคืน มันแลกกันตีอย่างนี้แหละ อ๋อจะยิงน้ำแข็งเล่นอะไรก็ได้ เฮ้ยการ์ด อ้าวกำเบย ดูเหมือนจะติดคำนี้ไปซะแล้ว เฮ้ยกดผิดเอ้ยกันได้ กุหลาบร่วงโรยนะครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆวิ่งไปแล้วกัน ตอนสุดท้ายก็ต้องการนิดหน่อย อุ้ย วิ่งสวนทางกับเขาจะเป็นอะไรที่ หลบง่ายมาก ไหนๆตอนนี้ก็ อันนี้ Final Form นะฮะ โอเคนะฮะจบไปกับนางมาลุกนะฮะเพราะงั้นเราจะพอกันแค่นี้แล้วกัน เพราะใช้ กล้องอัดมันก็ กินพื้นที่กล้องเพราะงั้นก็ขอปิดกล้องเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ